โรตารี่เข้าใหม่ครับ หนึ่งแปดสอง ตัวนี้ไม่มีฝาครับฝาหลังไม่มีครับตัวนี้สวย นี่ครับ โรตารี่เข้าหลายรายการผ่านก็มีครับ อันนี้หนึ่งแปดสองครับ อยู่ราคาอยู่ที่สองหมื่นเก้าครับ อันนี้หนึ่งหกครับ หนึ่งหกตัวนี้ก็สวยครับสวยๆเดิมๆครับ ตัวนี้สองหมื่นหกครับ ตัวนี้ก็หนึ่งหกสี่ครับ ตัวนี้สองหมื่นหกครับผม หนึ่งหกสี่อันนี้หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสามหนึ่งหกสี่ ครับสองหมื่นหก นี่เมตรแปดครับนี่สองหมื่นสี่ครับ อันนี้ก็หนึ่งหกสาม ตัวนี้ก็สองหมื่นหกครับผม ตัวนั้นเมตรแปด ใส่สี่ห้าสี่เจ็ดนะครับ แปดตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สองหมื่นเก้าครับ พร้อมย่อย ผ่านก็มีนะครับ มีชุด ชุดล้อหน้ารถไถก็มีครับ มีพร้อมบังโคลนพร้อมหลังคาครับหกพันห้า ผ่านครับผ่านกระทู้ นี่ สองหมื่นสองครับ มาคัดเอาครับ คานนี้ก็ขายนะครับคานโค้งสี่ห้าสี่เจ็ดครับ เฉพาะคานนะครับสามพันห้า นี่ครับ อ่าอันนี้ชุดดันนะครับ หาทางไปก่อน รถไถเราก็มีขายนะครับ ขาสูงครับขาสูงสามพันห้าครับ เราทำรถสไลด์ คานสามพันห้าครับ สี่ห้าสี่เจ็ดคานใหม่ครับ เหมามามีโรตารี่หนึ่งจุดหกครับนี่ก็สองหมื่นหก ฐานสามหมื่นสามครับพันสี่ แต่สามสี่สามหกครับ หมื่นสี่ เอ่อนี้ผ่าน อันนี้หมื่นเจ็ดห้าครับ นี่ก็หมื่นเจ็ดห้า ยางก็มีนะครับ ยางมือสองกระบะดำครับ คาซีเจ็ดสิบห้าครับยาวสามเมตรแปดกว้างสองเมตรยี่สิบ นี่ครับกระบอกดำสี่ตัน อุปกรณ์ครบครับหกหมื่นห้า นี่ครับหกหมื่นห้า บอกดำมีครบครับคาซีเจ็ดสิบห้านะครับใส่พวก เอฟ ซี เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ สวยๆนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ หางพับไฮดรอลิกก็มีนะครับ เคน นี่เคน สองตันหกครับ สามสี่ปอกสามปอกสี่ชัก สามชักสี่ปอก สองตันหกครับสวยๆตอนนี้แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รถไถสี่สิบห้าครับ อันละแสนแปดห้าครับผมหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท หารสามครับรถ โม่ก็ขายนะครับ โม่ สองคิว หนึ่งแสนบาทครับ ผานสามหมื่นห้าครับ สามนี่ก็ เอ บันไดขึ้นรถเกี่ยวรถไถครับ กว้างสองเมตรยี่สิบสำหรับหกล้อ มีปั๊มมีกระบอกครบนะครับ แล้วก็มีรถคีบรถไถฟอร์ด คีบรถไถฟอร์ดครับ เจ็ดเจ็ดที่สามครับคีบ กลกิจบ้านโป่ง นี่ครับ เจ็ดที่สาม เพจก็ยังอยู่ครับ โอ้ของกระมวลครับ กระมวล เค เอ็ม ที อันนี้สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ รถไถสี่สิบห้าราคาเดียวกันครับ แสนแปดหมื่นห้าพันบาท สี่สิบห้าแรง รถตักก็มีนะครับ ตักสองแสนห้าครับ ตักตู้แอร์ใหม่ๆครับ แปดร้อยกว่าชั่วโมง แซด แอล เก้าสองแปด แซด ครับ รถใหม่ๆไม่ค่อยได้ใช้ครับมีสองคัน นี่ครับสามสี่ตัวเปล่าเก้าหมื่นเก้าครับ สามหก เอส พี อันนี้เปิดราคาที่สองแสนหกครับผม อันนี้สามสิบหกยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้จะสามหก เอส พี แมคโคร แมคโครสองตันครับ หมูกีเล็กเอาไว้ขุดประปา อันนี้ก็เก้าหมื่นห้าครับ แล้วก็สุดท้ายครับสามสิบสี่ กำลังเก็บงานอยู่ สามสิบสี่แรง หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ หน้าหลังนะครับ ครับ ดูรถได้ที่บ้านโนนแดงอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้าสองศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าศูนย์ ครับ